ตามเนื้อเพลงมันนั่งสองรอบ
นะครับ เหมือนกับพี่น้องประชาชนในชุมชนของท่านนะครับให้มีสุขภาพดีนะครับ
ปรบมือไปด้วยครับพี่น้อง ปรบมือ
อาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอเมืองพิษณุโลก และชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขของหมู่บ้าน เขตอำเภอเมืองพิษณุโลก ในนามของคณะกรรมการจัดงาน และผู้ร่วมกิจกรรม กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ของอำเภอเมืองพิษณุโลกในวันนี้อาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นวันที่มีความสำคัญ และมีความหมายต่ออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเท่านั้น แต่ยังเป็นวัน ที่มีความสำคัญต่อการสาธารณสุขแห่งประเทศไทย จึงเห็นว่าการขับเคลื่อน ช่วงดูแลสุขภาพ อาสาสมัครสาธารณสุข ขึ้น แห่งชาติของอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนะครับ ท่านผอ.ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้นะครับ ที่เรามาร่วมกันนะครับ ในวันเป็นวันสำคัญ วันหนึ่งนะครับ ก็คืองานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติของอำเภอเมืองพิษณุโลกของเรานะครับก่อนอื่นทุกท่านนะครับในที่นี้นะครับ ในงานอันเป็นวันสำคัญก็คือวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติของเมืองพิษณุโลกแห่งนี้นะครับ ต้องขอเรียนว่าที่ผ่านมานะครับในการทำงานในพื้นที่เนี่ยนะครับ หลาย ๆ เหตุการณ์เนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยล้วนขึ้นอยู่กับพลังนะครับของพี่น้องทุกคนนะครับเรื่องครับไม่ว่าจะรณรงค์ในเรื่องของ ยาเสพติดการออกนะครับล้วน ซึ่งทุกสิ่งเนี่ยเป็นการที่เราทำและมีความปลอดภัยในเรื่องสุขภาพร่างกาย เพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญ อย่างจริงใจนะครับว่าทุกท่านได้แสดงออกให้เห็นถึง พลังของความร่วมมือในการที่จะทำให้สังคมเราก้าวเจริญไปตามวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติอำเภอเมืองพิษณุโลกวันที่ 20 มีนาคม 2566 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
เอาพี่น้องอสมครับ นับถอยหลังด้วยกันครับ 5 4 3 2
1 นะครับอสมประจำปี 2566 ของอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ ซึ่งกองทุนนี้จะใช้ในการดูแลกลุ่ม ซึ่งจะเห็นจากที่เราเสื้อที่เราสวมใส่
นครพิษณุโลกครับ คุณคณาทิพย์นาทิพย์ครับ
ซึ่งแสดงสัญลักษณ์ To be number one ด้วย
เป็นหนึ่ง
นะครับโดย
หมดไหมครับ ถ้าหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกับพี่น้องอสมได้นะครับ
สวยงามมากครับแล้ว ชัยโยด้วยใช่ไหมครับอ่ะใช่โย ใช่ โย
สวยครับ นะ